สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวของใช้บ้างนะครับ แต่ว่าเป็นของใช้ที่เกี่ยวกับการใช้งานกึ่งกึ่ง outdoor หน่อยๆ 2 ผืนนี้คือ PackTowl นะครับ จากบริษัท Cascade Design ผมซื้อ 2 ผืนนี้จากร้าน Ari Outdoor นะครับ ก็เป็นร้านในเครือ Thailand Outdoor นั่นแหละนะครับ ซึ่ง 2 อันนี้คือผ้าเช็ดตัวนะครับ PackTowl คือชื่อ Product นะครับ PackTowl นะครับ แต่ว่าบริษัทจริงๆ คือ Cascade Design เป็นเจ้าของเดิมกับที่ทำเครื่องกรองน้ำ MSR เต็นท์ MSR ตะเกียง MSR อะไรพวกนี้แล้วก็ ทำ Thermarest อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ พวกแผ่นรองนอน พวกถุงนอนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ 2 ผืนนี้น่าจะเป็น 2 ผืน สุดท้ายในร้านหรือเปล่า ผมเห็นยังมีสีส้มอีกผืนนึงนะครับ แล้วสาขาลาดพร้าวนะครับ ที่เป็นสำนักงานแต่มีสีส้มเหลืออยู่ผืนสุดท้ายแล้ว ผืนหนึ่งราคา 1,500 บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่แหละ กับผ้าเช็ดตัวผืนละ1,500เลยเหรอ แต่มันดียังไงมันน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย 2 ผืนนี้คือเป็นสีเขียวนะครับ ออกแนวแบบ เขียวเข้มๆหน่อยนะครับ มืดๆหน่อย แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ น่าจะเป็นโคบอลต์เป็นฟ้าอะไรอย่างเงี้ย โดยขนาดของผ้าเนี่ยจะมีด้วยกันหลายขนาดนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด Beach นะครับ Plage นะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศสหรืออะไรไม่รู้นะครับ Plage Plage อะไรครับ Beach ก็คือเป็นไซส์ใหญ่สุดของเขาที่มี แล้วมันจะมีCorps นะครับ ก็คือ body แล้วมาเป็น main มือนะครับ แล้ว Visage ก็คือหน้า คือเริ่มจากเช็ดหน้า เช็ดมือ เช็ดตัว แล้วก็ Beach ซึ่งไซส์นี้สามารถจะนุ่งได้เลยนะครับ ผู้ชายตัวโตๆสูง 190 ก็นุ่งได้นะ เพราะมันใหญ่นะครับ นี่นะครับก็บอกว่า Luxe Towel นะครับ PackTowl คือยี่ห้อ ชื่อรุ่นคือ Luxe Towel นะครับ the most luxurious fast drying towel available นะครับ ก็คือเป็นผ้าเช็ดตัวที่หรูหราที่สุด แห้งเร็วที่สุดเท่าที่มีนะครับ เท่าที่หาได้อะไรประมาณนี้ครับ La plus luxe อะไรไม่รู้นะครับ Séchage rapide rapide ภาษาฝรั่งเศสนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในแพ็คจะให้ถุงเก็บผ้าเช็ดตัวมาด้วยนะครับ ก็ใส่ถุงพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งป้องกันสกปรกแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีรายละเอียดบอกว่าเป็น เส้นใยที่นุ่มแล้วก็ฟูนะครับ เป็น ถักมาเป็นคล้ายเป็นห่วง มันทำให้สามารถซึมซับความชื้นแล้วก็สิ่งสกปรกได้ดีนะครับ ดูดซับ ดูดซึมได้มากถึง 5 เท่าจากน้ำหนักตัวนะครับ แห้งเร็วนะครับ เร็วกว่าเดิม 30% เลย แล้วก็ Odor Control นะครับ ก็คือเป็นมี Silver ion นะครับ อยู่ข้างในด้วยเพื่อลดกลิ่นอับกลิ่นเหม็น ซึ่งผมว่าเป็นปัญหาหลักๆ เลยของคนที่ใช้ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ต้องรีบเดินทาง เช่นสระผมอาบน้ำเสร็จเช็ดเสร็จแล้วต้องรีบแพ็คใส่กระเป๋าใส่เป้นะครับ เพื่อเดินทางหรือว่ารีบขึ้นเครื่อง รวมถึงในรถอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ซื้อมานะครับ ซึ่งผ้าเช็ดตัว 2 ผืนนี้เป็นของป๊าป๊านะป๊าป๊าไปซื้อมาพอดีเขาเห็นผมใช้ผ้าเช็ดตัวยี่ห้อนี้อยู่แต่เป็นรุ่นอื่นบางๆ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ก็จะเป็น PackTowl รุ่นนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นชื่อรุ่น Ultra Light หรือว่าอะไร ผมมีหลายหลายผืนเลยนะ มันบางมากนะครับ บางมากเลยแล้วมันแห้งเร็วมาก น้ำหนักเบา พับได้เล็ก แล้วก็แห้งเร็ว ซึมซับก็ถือว่าดีนะครับ ในขนาดของมันเอง ผืนใหญ่ นี่ก็เป็นไซส์ beach เหมือนกันนะ นุ่งได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ชอบตรงที่ว่ามันเช็ดผมแล้วมันเช็ดไม่ค่อยออก ซึ่งผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ในบางรุ่นที่มันไม่มีเส้นใยที่เป็นฟูๆแบบนี้นะครับทำให้มันเช็ดผมแล้วมันเช็ดไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่เช็ดตัวเนี่ยมันก็เช็ดได้นะ ขยำขยำแล้วถูๆๆเอานะครับ แต่ว่าปัญหามันคือเขาไม่ชอบนะครับ เวลามันถูกตัวแล้วมันดูดนะครับ เขาไม่ชอบ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็หนาขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่อรุ่นอะไรแล้ว จะมีพิมพ์ลายนะครับ เป็นสีสันสวยงามเลย ซึ่งอันนี้ผมก็มีอยู่ 5-6 ผืนเหมือนกันนะครับ บางอันก็หม่าม้าก็ซื้อมาใช้ก็ คือหม่าม้าก็ให้ป๊าป๊าใช้ด้วยนะครับผ้าเช็ดตัวเขาก็มันซึมน้ำซับน้ำได้ดีจังเลย พับแล้วเหลือนิดเดียวนะ แต่ก็ไม่ชอบอีกนะ เพราะเวลามันเช็ดมันก็ค่อนข้างที่จะดูดตัวเขาเลยชอบแบบนี้มากกว่า ก็เลยจัดไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมเองก็ใช้เจ้าตัวนี้อยู่นะครับ แต่เป็นสี เทานะครับ ก็มีใช้อยู่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว แต่ว่าอีกยี่ห้ออันนี้ Sea to Summit มั้ง อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่าข้อเสียของ Sea to Summit เนี่ยมันจะ มีกลิ่นอับนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ Sea to Summit 30% Polyamide 70% Polyester นะครับ ก็เป็นไมโครไฟเบอร์ที่ดีเลย ซับน้ำได้เยอะมากนะครับ แล้วก็แห้งค่อนข้างเร็วด้วยนะ ไม่เหมือนผ้าคอตตอนนะครับ ไม่มีขนด้วยนะครับที่สำคัญ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เป็นผ้าที่ใหญ่มากนะครับ แกะออกมาข้างใน เดี๋ยวผมต้องแกะอยู่ดีนะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ข้างบนก็เป็น ตัว หูหิ้วนะครับ แบบนี้ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ดึง ตัวผ้าออกมานะครับ มันพับอยู่ในนี้ ก็อาจจะต้องใช้แรงสักนิดหนึ่งนะครับ ฉีกออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมี เป็นถุงสำหรับใส่ผ้าเช็ดตัวนะครับ เวลาเดินทางคือเราไม่อยากให้มันเลอะ มันก็ จำเป็นนะครับที่จะต้องมีถุงสำหรับใส่นะครับ คือบางทีเปียกแล้วไม่อยากให้มันไปเปื้อนอย่างอื่นในกระเป๋าในเป้อะไรเงี้ย ก็มีก็ดีนะครับ นี่นะครับ ผ้าก็เป็นลักษณะนี้ ถุงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค เป็นถุงเก็บอ่ะ ก็คือกางออกนะครับ แล้วก็จะมีซิป เวลาเก็บก็เพียงแต่ เอาตัว ผ้านะครับ พับเข้าไปแบบนี้นะครับ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ม้วนมันเข้าไปนะครับ ทบมันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จับมันยัดใส่ถุงเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้ ยัดเข้าไปเลยนะไม่เป็นไร อาจจะไม่พอดีเป๊ะๆนะครับ อาจจะต้องหาวิธีพับให้มัน ขนาดไซส์พอดีกับถุง แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละนะครับ เก็บตัวถุงเองเนี่ยก็เป็นถุงที่ค่อนข้างที่จะมีความบางนะครับ แต่ว่าตัวผ้าของถุงเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆเป็นผ้าเต็นท์ MSR นั่นแหละนะครับ ก็จะป้องกันความชื้นแล้วก็น้ำจากตัวผ้าเนี่ยซึมออกมาข้างนอกนะครับ รวมถึงป้องกันความชื้นจากข้างนอก เช่นบางทีเป้ฝนตกนะครับ เปียก แล้วน้ำมันซึมเข้ามาโดนผ้าผ้ามันดูดความชื้นไว้มันก็ไม่แห้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นถุงที่เหมาะนะครับ หรือเราจะไม่ใส่ผ้าเช็ดตัวก็ได้นะ เอาไปใส่อย่างอื่นที่จะต้องการป้องกันความชื้นแล้วก็น้ำก็ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นผืนผ้า ส่วนตัวผ้าเองก็จะเป็นขอบนะครับที่เย็บมาป้องกันหลุดรุ่ยนะครับ แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกอะไรเป็นแท็กนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอก แท็กนี้สามารถจะดึงออกได้ด้วยนะครับ ดึงออกแบบนี้นะครับ ข้างในจะมีรายละเอียดบอกว่าเป็น PackTowl Luxe Towel นะครับ Towel นะครับ แล้วก็เป็น 80% Polyester 20% Nylon Made in เวียดนามนะครับ นี่ไม่มีขนาดกว้างคูณยาวให้ดู แต่ว่ามันก็เป็น ผ้าเช็ดตัวที่ผืนค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือใช้ห้อยนะครับ แขวนไม่ให้มันหลุดหายได้ 2 ผืนนี้ขนาดเท่ากันนะครับ ผมซื้อมา อันนี้เป็นสีโคบอลต์นี่เป็นสีเขียวนะครับ ก็มาดูกันที่ผืนนี้แล้วกันนะครับว่า มีรายละเอียดอะไรนะครับ ก็จะเป็นคำแนะนำในการซักนะครับ ก็คือ ซักเหมือนผ้าสีเลยนะครับ แล้วก็เวลาซักสามารถซักเครื่องได้ซักมือได้นะครับ ใช้น้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นก็ได้ แต่ห้ามใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ คือใช้น้ำยาซักผ้า ทั่วๆไปธรรมดานะครับผงซักฟอกน้ำก็ได้เม็ดก็ได้ แต่ว่าห้ามใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม เพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มจะไปทำให้เส้นใยมันไม่ฟูตัวนะครับ แล้วเวลาเช็ดมันจะลดประสิทธิภาพในการซึมซับน้ำลงเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะไปกลบ ประสิทธิภาพในการป้องกันแบคทีเรียยับยั้งแบคทีเรีย ซึ่งในเส้นใยที่เห็นนี่นะครับจะมี silver ion อยู่ข้างในนะครับทำให้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือลดกลิ่นอับนั่นเองนะครับ กลิ่นอับมันเกิดจากแบคทีเรียนะครับ มันเจริญเติบโตแล้วมันปล่อยของเสียออกมาทำให้ผ้าที่ใช้งานเนี่ยมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะกลิ่นตุยๆนะครับ ด้านนี้จะเป็นผิวเรียบๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นลายนั่นแหละนะครับ แต่มันเป็นลายที่ไม่ชัดเจน เป็นขนงอๆเหมือนเป็นเส้น loop นะเขาบอกเป็น loop fabric ในนี้จะดูค่อนข้างยากนะ แต่มันจะเหมือนกับ เป็นโค้งๆขึ้นมาทำให้มันซึมซับดีว่าเวลาเช็ดตัวมันก็จะไม่ดูดนะครับ แล้วก็มันก็เส้นใยก็ฟูซึมซับได้ดี แล้วก็เช็ดผมเช็ดอะไรก็ดี ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร่องๆนะครับ เหมือนที่เห็นสามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วผืนนี้ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่เหมือนกันนะ ผมก็ใช้งานผืนนี้อยู่เยอะนะครับ ซับน้ำดีมากเลยนะ 5 เท่าของน้ำหนักของขนาดของมันเองอะสุดยอดมากๆนะครับ นี่คือ PackTowl นะครับ Luxe Towel นะครับ หรือว่า Luxe Towel นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เป็นผ้าเช็ดตัวที่แจ๋วมากๆ เจ๋งมากๆด้วย สำหรับรายละเอียดข้างในนะครับ ก็จะมี คำบรรยายอยู่ว่าวิธีดูแลนะครับ ก็คือ ซักในน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นนะครับ น้ำ cold water คือน้ำธรรมดานะครับ ซักเหมือนผ้าสีแล้วก็ตากนะครับ ผึ่งลมธรรมดาเลย ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นหรือว่าใช้เครื่องอบผ้าอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ห้ามใช้น้ำยาซักฟอกนะครับ bleach ก็คือเป็นน้ำยาฟอกสีห้ามใช้พวกไฮเตอร์อะไรพวกนี้ห้ามใช้นะครับ แล้วก็ห้ามรีดนะครับ do not use fabric softener ห้ามใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ ตากให้แห้งก่อนใช้งานนะครับ เก็บในที่ที่ ปลอดภัยที่แห้งนะครับ เมื่อเก็บในระยะเวลาที่นาน แล้วก็มีส่วนผสม 80% โพลีเอสเตอร์ 20% ไนลอนนะครับ อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ น่าจะเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกหรอก ถ้าพี่คนไหนอ่านออกพี่ช่วยอ่านให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ nicht นะครับ อ่านออกนะครับ nicht nicht แปลว่า no นะครับ คือ no not นะครับ do not อะไรประมาณนี้ ผมอ่านออกคำเดียว nicht นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อะไร bitte call in the machine เนาะ ไม่รู้นะ Farben นะครับ Farben นี่น่าจะแปลว่า fabric หรือเปล่านะ Farben waschen อะไรมั้ง Farben ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ส่วนการใช้งานคงใช้ให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องอาบน้ำแล้วต้องเช็ดตัว มันอาจจะนูดไปหน่อยนะครับ นี่คือ PackTowl Luxe Towel นะครับ 1,500 บาท ใช้ซ้ำได้นะครับ นี่บอกเลยนะครับ ข้างหน้าว่า นี่นะครับ รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ภาษาเยอรมันภาษาอะไร ก็ดีอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ใครชอบก็ลองไปซื้อกันดู แพงไหมแพง แต่คุ้มไหมคุ้มนะครับ แห้งเร็วซับดีไม่เหม็นนะครับ แล้วก็ไม่เปื่อยยุ่ยด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่ฝ้ายนะครับ ไม่ใช่ใยฝ้าย ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.